สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง UOK OK Channel นะครับก็วันนี้ก็จะนำข้อบังคับรกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งยศทหารนะครับพศ2 5 0 7ันามานำเสนอนะครับมามาแชร์นะครับเรื่องแนวทางการ ข้อสอบนะครับสำหรับผู้ที่จะไปสอบนะครับเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญบัตินะครับาบางตำแหน่งนะครับก็จะมีเรื่องข้อบังคับกระทรวงกลาโหมหลายๆเรื่องนะครับที่มาของแหล่งข้อมูลนะครับอันนี้ผมเซิร์ชนะครับ มาจาก google นะครับก็คือถ้าเรารู้ว่าจะสอบตำแหน่งอะไรนะครับถ้าเราเลือกที่จะสอบตำแหน่งอะไรแล้วก็ไปสมัครสอบแล้วเขาก็จะบอกว่าให้ไปดูตำราเรื่องอะไรมั่งนะครับเราก็ไปดูตามนั้นนะครับวันนี้นะครับสําหรับ ใครที่จะสอบเป็นในายหารสัญญบัตนะครับที่มีเรื่องออกข้อสอบเกี่ยวกับข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งยศฐานนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็แนะนำแล้วก็ให้ให้แนวข้อสอบนะครับตรงจุดที่ กรรมการเขาจะน่าจะเอาไปออกข้อสอบนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง u ูโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับสำหรับระเบียบนี้นะครับระเบียบข้อบังคับกระทรวงกลาโหมนะครับว่าด้วยการแต่งตั้งยศทหารพศส5งพนะครับ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา6และมาตรา7และมาตรา9แห่งพระราชบัญญัติพุทธศักราช2479จึงออกข้อบังคับไว้ดังต่อไปนี้สองบรรทัดแรกครับผมที่น่าจะนำมาออกข้อสอบนะครับสองบรรทัดแรกนะครับสังเกตนะครับอาศัยอำนาจตามความในมาตราใดนะครับ คำถามนะครับที่พบบ่อยนะก็ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งยศทหารพสสอ0 7ออกโดยนะครับออกโดยนะครับตรงนี้ออกโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตราใดนะครับคำตอบก็คือมาตรา6และมาตรา7 มาตา6มาตา7และมาตรา9นะครับแห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช2,479นะครับต่อไปข้อที่1นะครับของข้อบังคับนี้นะครับข้อที่1นะครับข้อ1ข้อบังคับนี้เรียกว่าข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการแต่งตั้งยศทหารพศ2507นะครับก็คือชื่อของอข้อบังคับนั่นเองนะครับต่อไปนะครับขึ้นหมวดที่1น,นะครับหมวดที่1น,นะครับการแต่งตั้งนายทหารประทวนข้อที่2นะครับ ผู้ที่จะเป็นนายทหารประทวนนอกจากหมวดที่หนึ่งนะครับการแต่งตั้งนายทหารประทวนนะครับข้อที่ข้อสองผู้ที่จะเป็นนายทหารประทวนนอกจากจะต้องมีวิทยาฐานะและคุณลักษณะดังจะกล่าวต่อไปนี้ดังจะกล่าวต่อไปแล้วต้องมี ความขยันหมั่นเพียรดีรู้จักรักษาเกียรติของชาติและกองทัพไทยมีความประพฤติด,ดีงามสมควรเป็นนายหารประทวนได้และต้องมีสัญชาติไทยซึ่งมิใช่โดยการแปลงสัญชาติตามกฎหมายเว้นแต่ในกรณีพิเศษเพื่อประโยชน์ของทางราชการเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พิจารณาเห็นสมควรและอนุญาตแล้วจะแต่งตั้งผู้ที่มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติตามกฎหมายเป็นนายทหารประทวนก็ได้ข้อ2นี้นะครับสามารถออกข้อสอบได้หลายข้อเลยนะครับที่แรกเนี่ยก็คือคุณลักษณะนะครับของ ผู้ที่จะเป็นนายหารประทวนนะครับก็คือนี่คือออกข้อหนึ่งนะครับได้อีกข้อหนึ่งนะครับผู้ที่คุณลักษณะนะครับของผู้ที่จะเป็นนายทหารประทวนนะครับก็คือก็คือจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรรู้จักรักษาเกียรติของชาติและกองทัพนะครับมีความประพฤติด,ดีงาม สมควรเปไน็หนนายทหารประทวนได้และต้องมีสัญชาติไทยนะครับตรงนี้ออกได้ข้อนึงนะครับทีนี้อีกข้อนึงนะครับที่กรรมการน่าจะเอามาออกนะครับก็คือ,อเว้นตรงนี้นะครับบรรทัดที่3นี่ครับเว้นแต่เว้นแต่กรณีพิเศษเพื่อประโยชน์ของทางราชการตรงนี้นะครับเว้นแต่เนี่ย เป็นแต่กรณีพิเศษนะครับเพื่อประโยชน์ของทางราชการตรงนี้เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณาเห็นสมควรอนุมัติแล้วตรงนี้สามารถนำมาออกข้อสอบได้อีกหนึ่งข้อนะครับคำถามก็น่าจะถามว่ากรณีพิเศษเพื่อประโยชน์ของทางราชการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณาอนุมัติได้ก็คือลักษณะ อย่างไรนะครับก็จะแต่แตตงตั้งผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติตามกฎหมายเป็นทนหารประทวนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องได้รับการได้รับการอนุม,มัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นกรณีพิเศษนะครับเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับคำถามก็น่าจะาขึ้นด้วยกับเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับ ใครเป็นผู้อนุมัตินะครับกรณีนะครับกรณีพิเศษนะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรหรือหรือ,อนายหารประทวนนะครับได้ ก็เรียกว่าอะไรได้การบรรจุนะครับได้การบรรจุได้การบารรจุเป็นกรณีพิเศษนะครับได้การบรรจุเป็นกรณีพิเศษเพราะเพราะเหตุใดนะครับเพราะเหตุใด คำตอบก็คือก็คือเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับโดยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณาเห็นสมควรนะครับตรงนี้นะครับก็คือ,อประเด็นถามนะครับประเด็นคําถามนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่เนื้อหาของคําตอบนะครับมันต้องอยู่ในภารากราฟต้องอยู่ในข้อ2นี้นะครับ แล้วก็ยอ่อหน้าถัดไปนะครับยอ้อหน้าที่2นะครับสำหรับผู้ไม่เคยเป็นนายทหารกองหนุนประเภทหนึ่งหรือไม่เคยฝึกอบรมวิชาทหารในสถาบันการศึกษาของกระทรวงกาโหมหรือสถาบันการศึกษาวิชาทหารของต่างประเทศ ซึ่งกระทรวงกลาโหมรับรองวิทยาฐานะเทียบเท่าหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมต้องได้รับการฝึกอบรมวิชาทหารมีความรู้ตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมก่อนแปลง่ายๆก็คือพลลเรือนนะครับที่ไม่เคยเรียนวิชาทหารมาเลยนะครับก็ถ้าจะเข้ามารับราชการหร,หรือว่าสอบนะครับก็คือ การสอบเนี่ยมันก็จะมีพลลเรือนนะครับสอบหรือว่าพลทหารสอบเป็นานายทหารประทวนนะครับแล้วก็พลเรือนสอบเป็นนายทหารประทวนนะครับข้อนี้นะครับถ้าใครที่สอบเข้ามาแล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้ฝึกรอรอไม่ได้เป็นไม่เคยฝึกวิชาทหารเลยนะครับก็ เขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องได้รับการฝึกวิชาทหารมีความรู้ตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมก่อนนะครับตรงนี้ถ้าจะหยิบยกมาออกข้อสอบนะครับก็จะมีนะครับผู้ที่ไม่เคยเป็นทหารกองหนุนประเภทหนึ่งนะครับตรงนี้หรือไม่เคยฝึกอบรมวิชาทหารนะครับในสถาบันการศึกษาของกระทรวงกลาโหมสถาบันการศึกษาวิชา ทหารของต่างประเทศซึ่งกระทรวงกลาโหมรับรองวิทยาฐานะเทียบเท่าหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมจะต้องจะต้องได้รับการฝึกอบรมวิชาทหารมีความรู้ตามหลักสูตรของวิชาทหารก่อนนะครับก่อนนะครับถึงจะ แต่งตั้งแต่งตั้งนายทหารประทวนได้นะครับถึงจะแต่งตั้งนายทหารประทวนได้นะครับข้อนี้ข้อนี้นะครับถ้าจะมีการออกข้อสอบนะครับก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรผ่านการฝึกนะครับอบรมวิชาทหารก่อน ถึงจะมีการแต่งตั้งเป็นนายทหารประทวนได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าจะมีการหยิบไปออกข้อสอบนะครับต่อไปข้อ3นะครับข้อ3นักเรียนทหารและทหารซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายทหารประทวน จะต้องมีวิทยฐานะและคุณลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับคําถามข้อนี้เนี่ยน่าออกมากๆนะครับก็คือการนะครับแต่งตั้งเป็นอาหารประทวนจะต้องมีวิทยฐานะและคุณลักษณะอย่างใดเลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะออกข้อสอบมากๆนะครับช้อยก็จะเป็นตาม3.1 3.2นะครับ 3.1ก,ก่อนนะครับตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับ3.1น,นักเรียนทหารหรือทหารซึ่งสอบความรู้ได้ตามหลักเกณฑ์ซึ่งสอบความรู้ได้ตามหลักสูตรของส่วนราชการขึ้นตรงต่อกระทรวงกลาโหมกองทัพบ,บกกองทัพเรือหรือกองทัพบกอากาศนะครับต่อไป3.2นะครับ3.2 นักเรียนทหารซึ่งเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้เป็นนายทหารประทวนหรือนายทหารสัญญาบัตรต้องออกจากความเป็นนักเรียนก่อนสำเร็จการศึกษาแต่มีความรู้ตามระเบียบของกระทรวงกลาโหมส่วนราชการขึ้นตรงต่อกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ 3.3ทหารซึ่งได้รับราชการในกองประจำการครบกำหนดตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารแล้วสมัครรับราชการต่อไปอีกและมีความรู้ตามระเบียบของส่วนราชการขึ้นตรงต่อกระทรวงกลาโหมกองทัพบ,บกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ3ข้อนะครับก็คือกลับไปดูนะครับโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับโจทย์ข้อ3นะครับที่น่าจะนำไปออกข้อสอบนะครับนักเรียนทหารและทหารนะครับซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนาทหารประทวนต้องมีวิทยาฐานะและคุณลักษณะอย่างไรนะครับต้องมีนะครับ3ข้อนะครับ สข้อที่กล่าวมาข้างต้นนะครับอันนี้นะครับตรงนี้จุดนี้นะครับจุดที่น่าจะออกข้อสอบนะครับ,ข,รบข้อที่4นะครับกอที่4นะครับก็คือก่อนเดี๋ยวก่อนจะขึ้นข้อที่4นะครับผมจะพอดีนึกขึ้นได้นะครับทำไมนะครับถึงต้องมา อ่านให้ฟังจริงๆผมพูดหลายคลิปแล้วนะครับคือการสอบแต่ละปีเนี่ยไม่รู้ว่ากรรมการเขาจะหยิบยกตรงไหนมาบ้างนะครับสิ่งที่เราต้องทําก็คือต้องอ่านทุกตัวอักษรนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่ากรรมการเขาจะเอาส่วนใดมาออกนะครับในแต่ละปีนะครับดังนั้นหน้าที่ของเรานะครับ ก็ต้องจำให้ได้นะครับเพื่อไปทำข้อสอบนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกดติดตามผมแล้วก็เข้ามาดูคลิปที่ผมทำนะครับก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับข้อที่4นะครับข้ออ่าข้อนี้นะครับข้าราชการกราลาโมพลเรือนชั้นสัญญบัตรค้าราชการตุลาการดาโตยุติธรรม ค้าราชการอายการหรือค่าราชการพลเรือนค้าราชการฝ่ายตุลาการหรือฝ่ายอายการซึ่งเป็นค้าราชการธุราการพนักงานเทศบาลซึ่งรับเงินเดือนประจำและเป็นค้าราชการหรือพนักงานแต่งตั้งชั้นตรีหรือเทียบเท่าขึ้นไปให้แต่งเป็นให้แต่งตั้งเป็นนายทหารประทวนได้เมื่อได้รับ ราชการทหารเป็นกองประจำการมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนไม่น้อยกว่าสามเดือนนะครับข้อนี้นะครับโอ้โหถ้าจะออกข้อสอบก็เรียกว่าอะไรการแต่งตั้งนายหารประทวนเมื่อได้รับ ราชการทหารในกองประจำการคําว่าเมื่อได้รับราชการทหารในกองประจำการมาแล้วไม่น้อยกว่า3มเดือนก็คือทหารในกองประจำการก็จะเป็นพลทหารนะครับทหารเกณฑ์นะครับกรณีนี้อ,อยาก แล้วก็ต้องไปทําความเข้าใจนะครับข้อสี่นี้ถ้าออกนี่โอ้โหต้องไปแป,แปลความมากเลยนะครับค่าราชการกราลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรค่าราชการตุลาการดาโตยุติธรรมค้าราชการอายการหรือค่าราชการพลเรือนค่าราชการนะครับมันจะขึ้นต้นว่าค่าราชการนะครับอันนี้ถ้าอ่านี่เลยดูตรงนี้นะครับ ถ้า,านะครับถ้าจะแต่งตั้งนะครับเป็นนายหารชั้นนายทหารประทวนได้นะครับเมือม่อเมือม่อเมื่อเมื่อนะครับข้าราชการเหล่านี้นะครับที่อ่านมาสักครู่นี้ครับข้าราชการเหล่านี้นะพระร้ารการเทศบาลเอ่ยอา่า การธุรการเอ่ยข้าราชการฝ่ายตุาการเอ่ยนะครับเมื่อนะครับถ้าจะแต่งตั้งยศทหารระทวนนะครับนี่คือแนวข้อสอบที่กรรมการนะครับน่าจะหยิบยกมานะครับเมื่อได้รับราชการในกองระจําการแล้วไม่น้อยกว่า3เดือนนั่นก็หมายความว่าคุณถ้าจะเข้ามาเป็นทหารแล้วอย่างน้อยต้องอะไรครับ ต้องไปเข้ารับการฝึกนะครับเป็นพลทหารครับเป็นเป็นทหารในกองประจาการก่อนนะครับไม่น้อยกว่า3เดือนนะครับตรงนี้นะครับดอกจันไว้เนาะต่อไปข้อ5นะครับผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร หรือผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารจากต่างประเทศซึ่งกระทรวงกลาโหมรับรองวิวทยฐานะเทียบเท่าหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมให้แต่งตั้งเป็นนายทหารประทวนได้ตามระเบียบของกระทรวงกลาโหมออไม่ต้องแปลนะครับก็คือข้อนี้กรณีนะครับกรณีสำเร็จการฝึกวิชาทหารตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหารนะครับหรือผู้สําเร็จการฝึกวิชาจากต่างประเทศนะครับซึ่งกระทรวงกลาโหมรับรองวิทยาฐานะเทียบเท่าหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมนะครับก็ให้แต่งตั้งเป็นนายหาร,รวนได้ตามอะไรครับระเบียบนะครับตามระเบียบนะครับตามระเบียบของกระทรวงกลาโหมนะครับที่ขีดเส้นใต้2เท้นนะครับโจทย์อาจจะหลอกว่า ให้แต่งตั้งเป็นนายทหารประทวนได้ตามข้อบังคับนะครับหรือตามตามพระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหมนะครับกานั้นก็คือผิดนะครับที่ถูกก็คือให้แต่งตั้งเป็นนายทาหารประทวนได้ตามระเบียบของกระทรวงกลาโหมนะครับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับข้อที่6นะครับแต่ว,วันนี้ผมมีเวลา สักพักนะครับอีกเดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับถ้าวันนี้คลิปนี้ไม่จบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผมจะทําให้ก็คือจะทําให้จบนะครับทุกทุกทุกเรื่องนะครับที่ทําก็คือจะต้องจะต้องจบจนถึงหน้าสุดท้ายนะครับก็เผอ,อเอิญว่าผม มีธุระต้องไปทำนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตาม